สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนนะครับในรายการ
I Love ดาราค่ะ
I Love ดาราครับผมอยู่กับเบิร์ดแล้วก็
แอร์ค่ะ
น้องแอรี่นั่นเองครับ
ถูกค่ะ
นะวันนี้ I Love ดาราก็เช่นเคยครับผมนะใกล้เข้าเทศกาลคริสต์มาสแล้ว
<laughs> ค่ะ ถูกต้อง
ก่อนที่จะไป Happy New Year กันต้องไปคริสต์มาสกันก่อน
คริสต์มาสก่อนไปไหนคะคริสต์มาส
คริสต์มาสนี้ว่าจะไปที่นิวยอร์ก
โอ้ไฮโซมาก
เชื่อเหรอ เชื่อไหม
<laughs> ได้ข่าวว่าวันนั้นออฟฟิศเราไม่หยุด
เอาไม่หยุดเหรอเอาไม่ได้ไปแล้วถ้างั้นนะ
<laughs> อยู่ออฟฟิศทำงาน
ก็ต้องทำงานไม่ได้ไปแล้ว
<laughs> เออไม่ได้ไปไหนเนาะ
ใช่นะครับนะอ่ะแล้วก็มาส่งความสุขกันดีกว่าครับผมนะ
ก็ทำงานนั่นแหละ
I Love ดาราเราก็ยังมีละครแน่นเอียนเหมือนเดิมมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมได้ฟังกันว่าละครเรื่องไหนกำลังแบบว่าความเคลื่อนไหวไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ อืมใช่ มีอะไรข่าวคราวความเคลื่อนไหวอะไรเราก็มาเกาะติดให้คุณผู้ชมเหมือนเดิมแน่นอน
ถูกต้องครับผมและวันนี้เบรกแรกครับผมเราก็จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศนะเหมือนกับว่าเป็นเบื้องหลังด้วยเป็นเหมือนกับว่าบวงสรวงละครอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขาได้ทำขึ้นวันนี้เรามีเรื่องของช่อง7
ค่ะ อืม ใช่ ต้องบอกว่าได้ยินชื่อเรื่องแล้วทุกคนอาจจะแบบหืม <laughs> อย่างนี้เลย
ไม่เขาจะมีแฟนคลับของภาคแรกแฟนคลับภาคแรกก็คือโคกอีเลิงหันษา
ตกใจ อย่างนี้ หันษาแต่อันเนี้ยเป็นโคกอีเลิงเริงร่า
เออเห็นไหม
เออน่ารักมาก
ภาคสามก็จะเป็นโคกอีเลิงลันลา
เออแล้วก็มีภาคสี่ต่อไป
โคกอีเลิงหากันพอดี
<laughs> พอแล้ว
<laughs> อะไร
พอก่อนให้เขาไปคิดชื่อเรื่องใหม่เราไม่ต้องไปให้เราไม่ต้องคิดให้เขาเออไม่ต้อง
อ๋อ เอาไม่คิดให้ใช่ไหมคงหมดแค่เริงร่านี่แหละมั้ง
<laughs> เอ อ
คงไม่ไปไกลขนาดนี้หรอกนะนักแสดงเซตเดิมก็ยังมีอยู่บ้าง
อืม อ่ะ ใช่แล้วก็มีนักแสดงคนใหม่เข้ามาด้วย
ใช่ครับผม
ก็จะมีพี่อ้วนรังสิตนะคะกรีน
อืม
AF แต่ละคนก็
ครับผม แล้วก็มีคุณต่ายชัชดาพร
ใช่อันนี้เป็นคนที่เข้ามาใหม่ในภาคนี้
ใช่แล้วก็มีดาราช่องเจ็ดเยอะเลยนะครับนะก็เป็นละครตอนเย็นเบาสมองที่แบบว่าหลายๆคนชอบดูต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบดูละครแบบนี้
อืม ค่ะ อืมผ่อนคลายอย่างงี้
เด็กๆจะชอบร้องเพลงประกอบละคร
เออได้ข่าวว่าภาคนี้พี่อ้วนเขาร้องเพลงด้วยใช่ไหม
มี อันนั้นมันเรื่องแม่ปูเปรี้ยว
<laughs> อันนั้นเรื่องไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่น้องไปหลายอันจะน้องงงมากเลยนะ
<laughs> คุณอ้วนนี่เล่นเนี่ยยังไม่ on air เลย
เอาเหรออ่ะอ่ะไปกันใหญ่แล้วเนี่ยอ่ะ
นะ คนละเรื่องคนละเรื่องอันนั้นแม่ปูเปรี้ยว
เราไปดูงานบวงสรวงกันเลย
อ่ะไปดูบวงสรวง
<laughs> อายอ่ะ
โคกอีเลิงเริงร่าครับผม
ค่ะ
มิ นิพพานังสรณังคัจฉา มิ พุทธบูชา อัญเชิญมาสินอนุโมทนาการ กายขอ จงรับเครื่องได้น้อมนำถวาย
ก็เดี๋ยวพอ
มาธิการทรงกอบกุยอิสรภาพผืนแผ่นดินไทยเราท่านทั้งหลายแต่อาฟังบนผืนแผ่นดินการมันและการขอ พระไทยเทวาจงประชาเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวอัญเชิญมานี้จงทุกประการด้วย
เอเล่อะ อะไรเอเล่น้อย ต้องเอาตัวกระบอกขาวๆอะรัดขอบอากาศ ฟิวที่ไทย
ครับผมนะบรรยากาศก็ไปบวงสรวงกันที่ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณ
อืม <laughs> ใช่หมอชิดหมอชิดแถวหมอชิด
หมอชิด ไม่ไงปกติคือช่อง7น้อยนะที่จะบวงสรวงละครถ้าไม่เกิดเป็นของค่ายอื่นแต่ถ้าเป็นละครช่อง7ถ้าเกิดจะมีบวงสรวงก็เราก็หลักๆก็จะเห็นของโพลิพัท
เออ อืม อืมอืมอืม เลยพาส
ที่เขาจะบวงสรวงนะครับแล้วก็มีบางค่ายของทีวีทันเดอร์อย่างเงี้ยเขาก็จะบวงสรวงของช่อง7 แต่ว่าถ้าเป็นของกันตนาหรือจะเป็นของอะไรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยบวงสรวง
อืม อืม ใช่ แล้วเขาจะทำอะไรกันอ่ะ
เขาถ้าจะเชิญสื่อไปวันแรกก็คือเป็นการ fitting
อ๋อ fitting นักแสดง
ใช่ประหนึ่งว่าเป็นบวงสรวงแต่เหมือนกับบวงสรวงเขาจะบวงสรวงภายในของเขา
อืม อ๋อเงียบเงียบแอบแอบเงี้ยเหรอ
ไม่ได้เชิญสื่อใช่แต่เขาจะเชิญไปเฉพาะแบบ fitting ดารามาครบหน้าผมพร้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนมากจะเชิญไปนู่นนะศาลายา
อืม เป๊ะอย่างงี้เออ ใกล้ย่า
กาญตนาบางใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ พอๆกับหนองแขมใช่ไหม
เออ
เออ
เราก็เลยแบบว่าโอเคช่อง7ก็ดีแล้ว
ใกล้ๆไงใกล้ๆออฟฟิศเราด้วยอย่างงี้อ่ะ
ถูกต้องนะครับนะได้มีสัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่มีสัมภาษณ์น้องไปสัมภาษณ์มาไปชมกันเลยค่ะ
เป็นภาคต่อจากภาคที่แล้วค่ะโคอีเลิงหรรษาเนาะก็วันนี้พวกเราก็มาสานต่อจากโคอีเลิงหรรษานะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นโคอีเลิงเริงร่านะคะ ก็เรื่องราวก็ต่อจากอันนั้นแหละ แต่ว่าจะพูดถึงเรื่องการมาของน้ำท่วม
อืมใช
แล้วก็มี่การหนีน้ำท่วมกัน มีการขนของอพยพหนีกัน เหมือนกับเหตุการณ์ปัจจุบันของเราที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะด้วยค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องกุ๊กกิ๊กพ่อแง่แม่งอนของคู่พระนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ เหมือนกับว่าจะรักกันแล้วแต่ว่าพอมาภาคนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าอุ๊ยอาจจะแบบเราไปหึงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ จริงๆต้องแต่งงานกันแล้วแต่งงานกันแต่ว่ามีเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถเข้าไปหอเข้าไปเรือนหอได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เป็นน่ารักกุ๊กกิ๊กไป ก็จะมีพี่ตาแล้วก็มีนักแสดงคนอื่นๆอย่างพี่เฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในหมู่บ้านด้วยค่ะ
มาใหม่
เนี่ยแหละค่ะสาเหตุของการหึง
มาใหม่ค่ะ เออย้ายตำบลมาคือมาใหม่แล้วก็คือภาคที่แล้วไม่มีตัวต่ายกับเฟิร์น
ยายตม
ใช
ใช่ไหมคะแต่ว่าภาคนี้ก็จะมาสร้างสีสันให้ดูแบบว่ามีอะไรที่มันแบบว่ามีเหตุการณ์สนุกสนานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ ใช่ อืม สนุกสนานเฮฮาแล้วในเรื่องเราก็จะมีร้องเพลง มีอะไรที่คนชอบดูอะค่ะเป็นละครเย็นที่มีร้องเพลงด้วยมีการเต้นมีการรวมกลุ่มกันแบบว่าเหมือนจับกลุ่มกันเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็สนุกสร้างสรรค์ด้วยค่ะอืม
เป็นภาคต่อที่มันได้รับเรตติ้งดีมาแล้วจากภาคที่แล้วรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ
ใช่
กดดันไหมคะ
กดดันไหมทุกคน
กดดันไหม
เออ
พี่อ้นเงียบเลย
พี่อ้วนอยู่ไหนอะ
ไม่เจอ
ครับ ก็เป็นนักแสดงใหม่ในเรื่องนะครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นภาคต่อจากเรื่องที่แล้วก็รับรองครับ ก็เป็นทีมเดิมนี่แหละครับทำสนุกเหมือนเดิมแน่นอนครับ หรือไม่ก็มากกว่าเดิมด้วยเพราะว่าเราจะไม่มีการทำให้มันแย่ลง
สนุกขึ้นกว่าเดิม
เรามีแต่การทำให้ดีขึ้นดีขึ้นขึ้นไปครับผมสนุกมากกว่าเดิมแน่นอนครับ
ค่ะ
ภาคนี้มันจะมีอะไรแตกต่างไปจากภาคเดิมบ้างไหมคะ
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องราวเนาะเรื่องราวจะแบบมากขึ้นเพราะว่าตัวละครเราก็เพิ่มมากขึ้นอย่างพี่ต่ายพี่เฟิร์นก็เพิ่มเข้ามาซึ่งก็อาจจะมีเรื่องราวที่มันซับซ้อนแล้วก็หรรษาสนุกกว่าเดิมอ่ะแล้วเราก็มีเพลงซึ่งเพลงก็เป็นตัวช่วยทำให้เรื่องราวเราแบบเดินดำเนินไปได้ด้วยแบบสนุกสนานนะคะเฮฮาสร้างสรรค์แน่นอนสนุกขำแบบกลิ้งมีทุกอารมณ์ค่ะ
ค่ะ
มีพี่ๆแบบที่เป็นแบบเหมือนตลกตลกอะไรอย่างงี้เข้ามาร่วมด้วย
ใช่ ใช่พี่มีพี่มีพี่ตลกหลายคนใครบ้าง
อย่างนี้ตามมุกทันไหมคะแต่ละคน
เขาเล่นมุกกับเราเราตามทันไหมครับ
หนูไม่ทันแน่นอนค่ะพี่ฝ้ายค่ะ
อาจจะเหมือนกันนะอาจจะนั่งเออเออกันสองคนเลย
พี่ต่ายล่ะคะเป็นไงบ้าง
พี่ต่ายคะ
ตามมุกเขาทันไหม
ทันไม่ทันไม่รู้ต้องแบบว่าต้องดูเอาเองค่ะต้องดูเอาเองค่ะต้องติดตามนะ
ใช่
ใช
คะ
่
ตอนนี้ไปถึงไหนเริ่มถ่ายทำหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังเลยค่ะเรากำลังจะเปิดกล้องน่าจะเร็วๆนี้นะคะใช่เปิดกัน
ค่ะ
อ่ะฝากนิดนึง
ฝากละครเรื่องนี้หน่อยละกัน
เอาเลยจ้ะพระเอกของเรา
อ่าเชิญค่ะ
ครับก็ฝากละครเรื่องโคอีเลิงแฮ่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 เริงล่าเริงล่าครับ
เฮ้ย
ครับก็เป็นละครที่
ขำเนาะ
<laughs> เป็นละครที่สนุกก็ชื่อก็บอกแล้วครับว่าเริงล่าก็ดูแล้วเริงล่าแน่นอนสนุกครบเครื่องและนักแสดงมากหน้าหลายตาก็สนุกสนุกทุกคนเลย ก็ฝากละครเรื่องโคอีเลิงเริงล่าด้วยนะครับ
เลิกค่ะ เย้
เย้
ครับผมนักแสดงเยอะจริงๆ
เยอะจริงๆใช่แล้วก็ต้องบอกว่ามีทั้งพี่อ้วนนะคะคุณกรีนแล้วก็มีพี่ต่ายแล้วก็นักแส่ดงอีกหลายคนเลย
เพียบเลย ครับผม ใช เยอะเลยนะครับนะก็รอติดตามได้นะครับผมเป็นละครเย็นแหละของทางช่อง7แต่จะเริ่มวันไหนก็คงเร็วๆนี้แหละเพราะว่าละครเย็นช่อง7เขาแม่ปูเปรี้ยว
ใช่ อืม
ก็เริ่มไปได้สวยและเรตติ้งดีและเพลงกำลังติด
ใช่ อืม <laughs> ที่น้องบอกไปตอนแรกใช่ไหม
พี่ว่า พี่ว่าร้องเพลง
เออพี่อ้วนร้องเพลง
แรปเองร้องเอง
เออเท่เท่เท่เล่นเองด้วยอ่า
ใช่แล้วก็นางเอกใหม่น้องเปรี้ยวนะชื่อเหมือนในเรื่องเลยแม่ปูเปรี้ยวติดตามด้วยแล้วก็เดี๋ยวโคอีเลิงเริงร่านี่แหละก็คงจะต่อจากแม่ปูเปรี้ยวนี่แหละ
ใช่ อืม ใช่ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นภาคต่อจากเรื่องที่แล้วภาคที่แล้วใช่ก็บอกว่ามีการเกี่ยวกับน้ำท่วมพระเอกนางเอกแต่งงานกันแล้วแต่ว่าเจออุปสรรคเรื่องของน้ำท่วมเข้าหอไม่ได้มีเหตุการณ์ต่างๆนานาเรื่องของความรักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอุปสรรคก็ต้องรอติดตามว่าเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคยังไงอืม
ถ้าไม่ผิดอะไร เขาอีเรื่องหันษา อืมอืม เออ เออ ครับผมนะเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าช่วงหน้านะครับนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตค่ายแต่ละค่ายละครแต่ละค่ายแต่ละช่องนะว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่มีละครเรื่องอะไรใหม่ๆมาให้เราได้ชมกันช่วงหน้าได้ชมกันแน่นอนครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
ผู้หญิงมีปัญหามากมาย
เรื่องภายในผู้หญิงคุณจะเชื่อผมหรือเชื่อใคร ต้องออไรเท่านั้น จริงไหมครับพี่น้อย
จริงสิคะอาจารย์ภูริแหม น้อยมั่นใจเรื่องภายในมาก ผู้หญิงเรานะคะ ถ้าภายในดีแล้วแล้วก็ภายนอกก็จะสวยค่ะ ต้องออไรสิคะ
สนใจโทร 0870684455 0870685544